เป็น material นะครับ material คือตรงนี้นะครับ material เนี่ยไม่มีผลกับสีที่เราระบายไปแล้วนะครับ เราระบายสีตามนี้ไปแล้วเนี่ย เราจะเปลี่ยนเป็น material อื่นก็ได้นะครับ สีที่มันระบายอยู่เนี่ย ก็ยังคงอยู่เหมือนเดิมนะครับ material เนี่ยระบายได้เหมือนกับสีนี่แหละนะครับ คือใช้หัวแปรงแล้วก็ปรับเป็น M นะครับ M ก็คือ material เอ็ม อาร์ จี บี คือ material กับสีพร้อมกัน เราใช้ M แต่ว่าไม่แนะนำให้ระบายเพราะอะไร เพราะ material เนี่ย ระบายแล้วเนี่ย ส่วนที่มันจะทำงานเนี่ย มันจะทำงานไปที่ polygon นะครับ ก็คือ face นั่นแหละนะครับ คือแผ่นสี่เหลี่ยมๆนั่นแหละสีเนี่ยมันจะไปที่จุดใช่ไหมแล้วมันจะเกลี่ยเข้าหากัน material เนี่ยไปที่ face แต่ material ไม่สามารถเกลี่ยเข้าหากันได้นะครับสมมติตรงนี้เป็นเหล็ก อันนี้เป็น เป็น อันนี้เป็น เป็น เป็นเงาเงาไอ้ตรงนี้ไม่เงามากเนี่ย มันจะเห็นกันชัดเจนเลย มันจะไม่มีความ blend เข้าหากันนะครับสำหรับ material เพราะฉะนั้นเนี่ย ที่แนะนำก็คือ subtool ไหนเนี่ยเป็น material อะไรเนี่ยเราก็ใช้ทั้งทั้งอันไปเลยนะครับ แต่ว่า อย่าไป paint material ลงบริเวณเป็นส่วนๆนะครับ มันจะทำมันจะไม่ค่อยได้ผลเท่าไหร่ เดี๋ยวลองทำให้ดูนะครับ อาจจะ paint ได้ถ้าเกิดมันเป็นซอกเป็นหลืบอะไรที่เรามองไม่ค่อยเห็น แต่ถ้าเกิดมันเห็นชัดๆเนี่ย มันจะมันจะไม่ค่อยได้ผลดีเท่าไหร่นะครับ เวลาอ่าก่อนอื่นเรามาทำลองทำดูเลยนะครับ <coughs> เวลาเราจะใช้ material เราก็เปลี่ยนจาก อาร์ จี บี เนี่ยเป็น M นะครับนี่เปลี่ยนเป็น M แล้ว material ตอนนี้เป็น skin shade นะครับ หัวแปรงเป็น standard ธรรมดานะครับ ทาลงไปเท่ากับว่าเราทา skin shade เนี่ย ลงไปที่ skin shade ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ ให้เราลองเปลี่ยนใหม่เป็น chrome นะครับตัวนี้เห็นไหมพอเราเปลี่ยนเป็น chrome ปุ๊บ ทั้งหมดทุกชิ้นส่วนเนี่ย จะถูกเปลี่ยนไปหมด ยกเว้นตรงนี้ที่เราทา skin shade ไว้นะครับ หมายความว่า ถ้าเราต้องการเปลี่ยน material โดยที่ไม่ไม่ทำให้ส่วนอื่นเปลี่ยนไปด้วยเนี่ย เราจะต้อง fill material ลงไปก่อน นะครับ ถ้าเราไม่ fill material ลงไป เวลาเราเปลี่ยนเนี่ย ทุกชิ้นส่วนจะเปลี่ยนตามมาหมดนะครับ ไม่เหมือนกับ paint เพราะ paint เนี่ยเราสามารถเปิด เปิด polypaint ตรงนี้ได้ แต่ material เนี่ยเปิด เปิดใช้งาน material ไม่ให้มันเปลี่ยนเนี่ยไม่ได้ มันต้อง มันต้อง fill ลงไปให้ครบทุกอันนะครับหมายความว่าไง หมายความว่าเราต้องไล่ fill skin shade ให้ครบทุก ทุกอันนะครับ ทุก subtool นะครับ วิธีการก็เลือกที่ skin shade นะครับ แล้วก็ color fill object แค่นี้เอง แต่ว่ามันอยู่ที่ channel ของ material นะครับ เป็น M channel เลือกที่หู color fill object นะครับ เลือกที่ตา color fill object แล้วก็เท้านะครับ เรา fill skin shade ไปหมดแล้ว ทีนี้เราลองเปลี่ยนเป็น chrome ใช่ไหมตรงนี้เป็น chrome แต่ว่าที่ตัวของเราเนี่ยไม่ได้มีการเปลี่ยนนะครับ นี่แสดงว่าบริเวณตัวเนี่ยมีการใช้ material skin shade ไว้แล้ว แต่เราเลือกตรงนี้เป็น chrome นะครับ เราสามารถระบาย chrome ลงไปได้เลยผมจะระบายให้ดูไปที่ตัวนะเห็นไหมส่วนที่ระบายเนี่ย เป็น material chrome นะครับ นี้ที่มันไม่ที่ผมไม่แนะนำก็คือเห็นไหมมันไม่สามารถเกลี่ย material สองอันเนี้ยให้ให้มัน blend เข้าหากันได้นะครับ การระบาย material เนี่ย มันจะเป็น เป็นหยักๆแบบนี้ โดยที่เราไม่สามารถแก้ไขได้ เพราะฉะนั้น ง่ายๆก็คือไม่แนะนำให้ระบาย material นะครับ อันนี้ผมระบาย chrome ลงไป ถ้าอยากให้กลับเป็นเหมือนเดิม ผมก็เปลี่ยนเป็น skin shade แล้วก็ระบายทับไปครับสำหรับ material สมมติสุดท้ายแล้วการจะใช้งาน material เราจะ fill ลงไปใน subtool นั้นๆ ทีเดียวเลยจบนะครับ skin shade อยู่ที่ตัวเนี้ยโอเคแล้ว แต่ผมอยากให้มันเป็นตัวนี้มากกว่า poly skin นะครับ ผมก็เลือกอันนี้มาแล้วก็ color fill นะครับ เป็น poly skin นะครับ หูอยากให้มันเป็นเงา ก็ไปเลือก chrome chrome ตัวนี้ color fill object เห็นไหม มันคือความเงาของของโครมนั่นแหละ แต่ว่า สีที่เราลงไปแล้วเนี่ยมันไม่มีผลอะไรมันก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ ดวงตา ผมจะใช้เป็นทอยพลาสติกนะครับเพื่อให้มัน มีความเงาเกิดขึ้น อันนี้คือทอยพลาสติก ก็ color fill ลงไป ทอยพลาสติกก็จะมี ไฮไลท์เห็นไหม เป็นไฮไลท์ที่มันเกิดขึ้นมาเอง นะครับไม่ได้มีการ ไม่มีการ paint เวลา render มันก็จะสมจริงขึ้นนะครับ สุดท้ายรองเท้ามัน นะผมอาจจะอยากได้เป็น เป็น อันนี้ก็ได้ metallic green metallic หรือ gold ดิ gold รองเท้าทอง ก็จะเป็น material ทองโดยที่มันจะเก็บ ค่าสีเนี่ย เก็บไว้อยู่นะครับ color นะครับแล้วก็ fill object ทองปกติจะเป็นสีเหลืองเนี่ยอันนี้ก็จะเป็น เป็นน้ำตาลน้ำตาลเขียวๆอะไรที่เราทาไว้นั่นแหละนะครับ เสร็จแล้วนะครับสำหรับ การใช้งาน material อย่าไป paint มันแค่นั้นเองนะครับ paint ได้แต่ว่าอย่างที่บอก paint ได้แล้วมันจะไม่ไม่ไม่ค่อยไม่ค่อย ไม่ค่อยได้ผลที่ดี เท่าไหร่นะครับ สมมุติว่าเรา เราใช้ material ตัวนี้ไปแล้วนะครับ เราอยากจะเปลี่ยนสีเนี่ยเรากลับไปที่ อาร์ จี บี นะครับ อาร์ จี บี แล้วก็ ตรงนี้ก็จะไม่เกี่ยวละ อาร์ จี บี จะมองไปที่ มองไปที่สีนะครับแล้วก็เลือกสีนะครับแล้วก็ ระบายลงไป สีที่ระบายลงไปเนี่ย จะ วาดอยู่บน material เดิมที่มัน ที่มันทำงานอยู่นะครับ ก็คือ skin shade ที่ผมที่ผม ที่ผม fill ลงไปตั้งแต่แรกนั่นแหละนะครับ ไม่มีการ ไม่มีการ อันนี้มีเฉพาะสีมีเฉพาะค่าสีอย่างเดียวนะครับตัว material เนี่ยมันจะเป็นอันเดิมนะ ถ้าเป็นพวกรองเท้าอย่างเงี้ยโลหะเห็นไหมสีสีที่ทาลงไปเนี่ยเป็นสีเหลืองเมื่อกี้มันมองไม่ค่อยชัดมันเป็น skin shade นะแต่ถ้าเกิดเป็นรองเท้าเนี่ยจะเห็นชัดเห็นไหมสีที่ผมทาลงไปเนี่ยเป็นสีเหลืองแต่ว่าความเป็นทองเนี่ยคือค่า material ที่มันสะท้อนแสงแบบทองมันก็ยังอยู่นะครับมันทำให้สีเหลืองที่ทาลงไปเนี่ยมันมีความเงาตามตามองศาที่เรามองนะครับเหมือนทองนั่นแหละง่ายๆความเป็นทองยังอยู่แต่สีที่เราทาลงไปเนี่ยถ้าเราทาสีเขียวล่ะมันก็เป็นคือมันก็จะไม่เหมือนทองแต่ว่ามันจะเป็นความเงาเนี่ยมันยังเหมือนเดิมคือ material เนี่ยมันเป็นเป็นค่าความสะท้อนแสงเฉยๆนะครับแต่ที่เราทำเป็นทองเป็นอะไรเนี่ยก็คือเพื่อให้มันง่ายต่อการจดจำคือสะท้อนแสงแบบเนี้ยและเป็นสีเหลืองๆเนี่ยแสดงว่าเป็นทองนะครับแต่จริงแล้วเนี่ยอุ้ยทำไมทำไมมัน <coughs> เด้งแบบนี้สมมติว่า material มันมันพังขึ้นมาแบบนี้นะครับเราก็ fill กลับมาลงไปใหม่ color fill แต่ว่าผมเปลี่ยนเป็น M นะครับเป็นเป็น channel ของ material เลยแล้วก็ fill กลับมานะตรงสีมันก็ยังอยู่ของมันเหมือนเดิมไม่ได้มีอะไรหรือผมอยากจะกลับให้มันเป็นตอนแรกเลยผมก็ fill skin shade ลงไปเพราะว่าตอนแรกเราใช้ skin shade ใช่ไหมแล้วก็เลือก skin shade นะครับ color fill นี่คือตอนแรกที่เราทำนะแต่ว่ามันก็ไม่น่าสนใจใช่ไหมมันสู้ material แปลกๆไม่ได้นะครับแล้วก็ fill ทองลงไปแล้วกันนะครับอ่าเสร็จแล้วนะครับสำหรับการลงสีคร่าวๆนะเราจะเราจะทำกันประมาณนี้แหละครับจริงมันก็มีเทคนิคอื่นๆอีกนะครับแต่ว่าเอาไว้เป็นเพิ่มเติมแล้วกันครับสำหรับเทคนิคธรรมดาเนี่ยมันก็ใช้สร้างเทคนิคธรรมดามันก็ใช้สร้างงานได้ระดับที่ใช้ได้แล้วนะครับ